สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของสูตรเด่นล่างชุดมาแรง อาจารย์จะวางให้เหมือนงวดที่แล้วนะคะ ชุดนี้เป็นชุด เด่นล่างชุดมาแรง งวดที่แล้วมาแรง งวดนี้มาแรงหรือเปล่านะก็ ลองดูตัวเลขชอบค่อยนำไปใช้นะคะ สูตรที่1เราจะใช้ร้อยครั้งที่1คูณ2แล้วก็ลดแต้มลงไป สูตรที่2เราจะใช้ร้อยครั้งที่3 10ครั้งที่3และหน่วยครั้งที่3นำมาบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้ม งวดที่1นะคะ ร้อยครั้งที่1เลข8คูณกับ2 8 2ก็เป็น16 6แล้วลดแต้มลงมาก็6 5 4ส่วนร้อยครั้งที่3 2 10ครั้งที่3 8และหน่วยครั้งที่3 0บวกกันก็เป็น10 0 1 2อันนี้เพิ่มแต้ม ออกมาที่6 1 6เอาฝั่งนี้ หน่วยหลักหน่วยเอาเลข1ฝั่งนี้ เป็นงวดแรก แต่เป็นงวดที่2ร้อยครั้งที่1เลข9คูณ2เป็น18 8 7 6นะลดลงมา ส่วนร้อยครั้งที่3 8 10ครั้งที่3 8แล้วก็หน่วยครั้งที่3 9 8 2 16 6กับ9ก็เป็น15 5 6 7ออก8 7หลัก10เลข8หลักหน่วยเลข7ต่อมานะคะงวดที่3ร้อยครั้งที่1 4คูณ2เป็น8 8 7 6ลดลงมานะ แล้วก็ร้อยครั้งที่3 1 10ครั้งที่3 1หน่วยครั้งที่3 1บวกกันเป็น3 3 4 5ออก3 7หลัก10เลข3หลักหน่วยเลข7 เราก็ได้37ต่อไปคำนวณเหมือนเดิมงวดที่4ร้อยครั้งที่1 6คูณกับ2 6 2เป็น12 2 1 0แล้วก็มีร้อยครั้งที่3เลข3 10ครั้งที่3เลข8หน่วยครั้งที่3เลข9บวกกัน9กับ8เป็น17 7กับ3เป็น10 0 1 2อันนี้เพิ่มแต้มนะ ออกมาที่2 2หลัก10เลข2หลักหน่วยเลข2ถ้าเกิดทั้งหมดนี้ถ้าเอาไขว้กันมันจะเจอคู่นะคะเจอคู่ ต่อมาแล้วก็คำนวณเหมือนเดิม งวดที่5ร้อยครั้งที่1 6คูณ2ก็เป็น12 2 1 0ลดแต้มลงมา ต่อไปร้อยครั้งที่3เลข1 10ครั้งที่3เลข3หน่วยครั้งที่3เลข7 1 3 7ก็เป็น11 1 2 3อันนี้เพิ่มแต้มนะ1 2 3ออก5 2เลข5ไม่มีนะคะท่านผู้ชมเลข5แล้วก็เลข2ที่เป็นหลักหน่วย สูตรนี้เข้าเลข2สูตรนี้ก็เข้าเลข2ได้เฉพาะ หลักหน่วยนะที่เป็นเลข2ถ้าเราจะทำให้ครบก็ต้อง0บวก5ได้ ลดลงไปเนาะอันนี้ลด ไม่ได้เนาะอันนี้ต้องลด อันนี้เพิ่มเนาะอันนี้3บวก2ได้อยู่ เดี๋ยวลองดูเนาะ ถ้าบวก2เป็น5โอเค จึงจะได้5 2ฝั่งนี้เอา5ฝั่งนี้เอา2ต่อมางวดที่6ทำเหมือนเดิม ร้อยครั้งที่1เลข4คูณ2เป็น8ลดลงไป7 6 8 7 6ต่อมาร้อยครั้งที่3 0 10ครั้งที่3 1หน่วยครั้งที่3 4 0 1 4ก็เป็น5 6 7ออกมาที่1 6 7บวก2ก็เป็น9ก็ไม่ได้เนาะ เราก็มาดูตัวเลขที่เราได้คือ หลักหน่วยที่เป็นเลข6 หลักหน่วยที่เป็นเลข6พอลดลงมาแล้วถ้าเกิดบวกตัวแทนนะตัวนี้นะได้เลข5มันจะได้ตัวนี้ และนี่ก็เป็นตัวแทนของเลข6ก็เป็นเลข1ก็จะได้ตัวนี้ ถ้า3บวก2ไม่ได้นะ3บวก2ไม่ได้แต่ถ้าตัวนี้เป็นตัวแทนจะฝั่งละชุดได้อยู่ลองดูสิ ถึงตรงนี้แล้ว ต่อมา ข้อที่7ร้อยครั้งที่1เลข6คูณกับ2 6 2เป็น12 2 1 0ฮะคำนวณได้2 1 0ต่อไปร้อยครั้งที่3 2 10ครั้งที่3 8หน่วยครั้งที่3 8เป็น10เป็น18 8 9 0ออก0 2ฝั่งนี้เอา0ฝั่งนี้ได้2โอเค นี้ได้2ตัว0มันก็จะได้ไขว้กันแล้วมันจะเจอนะโอเค วันนี้ได้อยู่ ไม่ต้องมีตัวเพิ่ม ฝั่งนี้ถ้าเพิ่มมาก็เป็นเลข5ฝั่งนี้0บวก2ก็ได้2เข้าอยู่ ต่อไป คำนวณต่อนะคะงวดที่8งวดที่8เอาร้อยครั้งที่1เลข2คูณ2 2 2เป็น4 4 3 2 4 3 2ต่อไปร้อยครั้งที่3 6 10ครั้งที่3ก็6หน่วยครั้งที่3 2 6 2 12 2 2เป็น4ได้4อันนี้เพิ่มแต้มนะ4 5 6ออก4 8 6บวก2เป็น8 6บวก2เป็น8ส่วนอันนี้2ตัวแทนของ2ก็คือเลข7ออกเป็น4 8ถ้าตามสูตรเอง มันจะได้หลัก10นะที่เป็นเลข4 ตัวสูตรมันไม่หลุดนะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันจะได้10หน่วยไหม มันต้องใช้2วิธีการคือ ถ้าฝั่งนี้บวก5ฮะ มันก็จะได้5 2แล้วก็อันนี้ก็ได้1 6อันนี้0 2ได้อยู่แล้ว แต่อันเนี้ยต้องไอ้6เนี่ยไปบวก2ฝั่งนี้ตึกจึงจะได้8เพราะฉะนั้นมันจะต้องเพิ่มมาอย่างละเป็น4ตัว มันจะได้ครบหมดทั้งฝั่งทั้งสองฝั่งเลยนะคะงั้นก็ฝั่งนี้ต้องมาบวก ฝั่งนี้เอาเลข4แล้วฝั่งนี้เอาเลข8ก็จะได้เป็น4 8อันนี้จะได้ครบเลยนะ8หลักหน่วย คือตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้2 5 5หลัก10อยู่ตัวนี้5หลัก10แล้วก็ตัวนี้ด้วย5ฝั่งนี้1หลัก10นี่คือตัวนี้แล้วมันก็จะได้ครบทั้งหมดเลยนะ ครบทั้งหมด เราจะทำให้มันเป็นครบนะ มันจะมีตัวเลขอะไรบ้างนะ อันนี้4ตัวสุดท้าย4ต้องบวก2 4กับ2ก็เป็น6จะต้องเป็นเลข6แล้วฝั่งนี้เป็นเลข1นี่มันก็จะมี8 4แล้วก็ต้องมี8 6ใช่ไหมถ้ามันจะครบนะ มันก็ต้องมีเพิ่มเป็น8 4แล้วก็8 2 8 3 8 4แล้วก็ต้องเป็น8 6ชอบต้องไปกลับนะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ตรงนี้แล้วไว้ตรงนี้แล้วกัน8 6ถ้าเป็น7 7 2 7 3 7 4แล้วก็7 6แล้วก็เป็น6 6 2 6 3 6 4แล้วก็6 6เขียนไว้ตรงนี้นะ จะได้ตามกรอบนี้เลยกรอบใหญ่ ถึงตรงนี้นะ6 6 8 6 8เดี๋ยวแป๊บนะ6 7เป็น13 6 6เป็น12 6 8เป็น14 6 6เป็น13อาจารย์คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะมีแนวทางของเลข7เนาะ7 7น่าจะอยู่บนนะ7เนี่ยตัวนี้ด้วยเนี่ย7 6 7เป็น13แต้ม3ไม่ตัดออกแล้วกันเนาะแล้วแต่คนนะ6 7เป็น13 6 6ไม่น่าใช่เนาะ6 8คู่คู่ไม่น่าใช่2 2เป็นคู่คู่ไม่น่าใช่นะ จริงๆ4 6นี่ก็ไม่น่าใช่นะตัวเนี้ยตัดไป น่าจะเป็นคู่ขี้7 3นี่ไม่น่าใช่นะ6 7ตัวหนึ่ง เอาแล้วแต่คนชอบนะ อาจารย์ทำให้แบบนี้แล้วมันจะทำให้มันจะได้ครบเลยนะได้ครบล่าง อันเก่า ข้างบนเนี้ยมันไม่ต้องเป็นตัวนี้เป็นเลข9ใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นเลข9ตัวนี้ก็จะเป็นเลข4มันก็ได้ครบของมันอยู่แล้ว6 1คู่นี้ ต่อมาอันนี้8 7ฝั่งนี้เอา8ฝั่งนี้เอา7มันก็ได้ครบอยู่แล้วแต่ตรงนี้ถ้าเพิ่มก็เป็น1กับ7กับ2ก็เป็น9โอเค นี่ อาจารย์เขียนไว้ให้ได้ให้ข้างหลังนี่นะ ต่อมาอันนี้มันได้8 7มันได้อยู่แล้วนะมันได้ครบอยู่แล้ว2งวด ส่วนตรงนี้ นี่ก็เป็นเลข1เหมือนกันถ้าปรับเป็น4ตัวนะ5บวก2ก็เป็น7นะ ก็จะได้เป็น3 7นะ3แล้วเอาฝั่งนี้7เอาฝั่งนี้มันก็จะได้ครบโอเค ต่อมาอันนี้ก็คือ ตรงนี้ก็เป็นเลข5ตัวนี้2บวก7เป็น2บวก2เป็น4โอเคเลข4ออก2 2ฝั่งนี้เอา2ฝั่งนี้เอา2ไขว้แล้วเจอนะคะไขว้แล้วเจอ อันนี้เอา5นะตัวนี้ฝั่งนี้เอา2จะเป็น5 2นะอย่างละ4ตัวนะ ฝั่งนี้6เอาฝั่งนี้เอา6ฝั่งนี้เอา1ตัวนี้นะ เพราะ6เพราะ7ตัวนี้บวก2เป็น9ออกมาที่1 6ฝั่งนี้เอา1นะตัวนี้ นะเลข1ฝั่งนี้เอาเลข6 1 6 1แล้ว6ครบนะ0 2ฝั่งนี้เอา0ฝั่งนี้เอา2ของตัวนี้นะ0 2 0 2 2 5 0 2เอาเป็นอย่างละ4ตัวนะ ได้ครบเลย เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวคราวหน้าถ้ามันเข้าแบบถ้าสูตรนี้เข้านะชุดมาแรงเข้าอาจารย์จะทำให้เป็น4ตัวนะ0 2 0 บวก 2ได้2ฝั่งนี้ก็0ฝั่งนี้ก็2ฝั่งนี้0ฝั่งนี้2ฝั่งนี้0ฝั่งนี้2อันนี้ยังไงก็ได้นะ เอาฝั่งนี้0ฝั่งนี้2หรือฝั่งนี้0ฝั่งนี้2ได้หมดเลย ทั้งหมดเป็น4 4 4 16ชุดเนาะ4 4 16ชุดนะคะ อันนี้4และอันนี้6บวก2เป็น8ฝั่งนี้เอา8ตัวนี้4อันนี้เป็น7นะไม่ต้องใช้เอา4ตัวนี้ กับ8ตัวนี้ ได้ครบ เพราะฉะนั้นมันได้ครบหมดสำหรับอันนี้ก็6กับ1 6กับ1เพื่อจะเป็นแนวทางของเลข1เนาะเลข1อีกตัวนึงนะตรงนี้เลข1ฝั่งนี้เป็นเลข6อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็น1 1 2ตัวนี้นะอย่าลืมตัวนี้ มันต้องเป็น16ชุดนะ เอา1 2 1 3 1 4 1 2 1 3 1 4แล้วก็1 6 1ตัวนี้6ตัวนี้นะ6ตัวนี้1 6อ้าวเป็นทั้งหมด16ชุด1 6เป็นแต้ม7แต้ม3 1 2แต้ม3 2อาจารย์4 8ก็เป็น12ไม่เอาเนาะ1 3แต้ม4ไม่ได้แต้มเนาะ1 4 14หรือว่า1 4หรือว่า4 1แต้ม5 4 1แต้ม5 41ไม่มีอยู่ในครบล่างเนาะ41อาจจะเผื่อครบล่างมันหลุดนะตัวนี้ชอบได้อยู่41นะหลัก10เราได้4มี41อ่ะวันวาเลนไทน์ด้วยเนาะเดือนวันวาเลนไทน์ตัวนี้นะ ตัวที่อาจารย์ใส่สีนี่จะมี41คู่คี่นะ47ตัวนี้อาจารย์คิดว่าไม่น่าใช่นะ47น่าจะเป็นคู่คี่ที่ไม่มีเลข7เลข7อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นบนนะ6 7ก็เหมือนกันออกไป8 3เป็น11หลักหน่วยที่เป็นเลข3มีนะคะมี8 3เลขวิ่งตัวเดียวที่เป็นเลข6 8 3 6 3แล้วก็ว่า4 1อยู่3ชุดนี้นะติดดาวนะ1 2 3เหลือ3ชุดนะ41 41 6 3แล้วก็8 3เอาเลขคี่นะจับเป็นตัวตรงก็จะมี8 3 6 3แล้วก็41อยู่ฝั่งนี้ส่วน61นี่น่าจะ6 1แต้ม7เนาะ6 1แล้วจะมีอีกชุดหนึ่งอาจจะเป็นตัวเด่นก็ได้นะตัวนั้นแบบนี้8 3 6 3แล้วก็4 1เลือกไปแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วมันจะมีอีกชุดหนึ่งก็คือไม่เกี่ยวกับในนี้นะถ้าสูตรนี้ก็ชอบอยู่นะ4กับ3สูตรนี้ก็7 6 7 6ตัวเด่นก็มีเลข6นะเลข6ตัววิ่งนะเลข6ถ้าไปงั้นก็ถ้าหลุดก็อาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งก็คือ49จะมีประมาณขนาดนี้แหละนะรอผลเลยอันนี้อาจารย์ถือว่าปรับให้เป็นสูตรละ4ตัวนะเข้าใจตรงกันนะมันถึงจะได้ครบล่างนะไม่งั้นมันจะได้เฉพาะหลัก10บ้างหรือว่าหลักหน่วยบ้างถ้ามันมาที่ตัวชนนะMe De Channel นะถ้าอาจารย์ปรับจากของเก่านะอย่างละ3 3อ่ะปรับมาเป็น4ตัวมันจะได้ครบล่างเลยลองดูซิว่างวดนี้จะเป็นครบล่างไหมถ้าเป็นครบล่างมันจะต้องอยู่ในจำนวนนี้นะแต่ว่าชอบตัวไหนก็กลับตัวอาจารย์ดึงมาให้8 3 6 3แล้วก็4 1มีแค่นี้นะคะเฉพาะตรงนี้นะเฉพาะสูตรนี้ลดหน้าจอทุกท่านได้แคปไว้ก่อนลองไปนั่งพิจารณาตัวเลขดูเนาะ อีกชุดหนึ่งนะ อีกอยู่ในคลิปอยู่ในสูตรอื่นๆนะถ้าเป็นสูตรนี้ก็ประมาณนี้ ปรับเป็นอย่างละ4ตัวนะ4ตัวจะได้ครบล่างเลย คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ